กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ช่อง P1250 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Zone4 Extreme กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมก็มีคนมาฝากเปิดของนะผมก็คือเป็นไข่เซนนะเพื่อนๆจำนวน 50 ฟองนะครับก็วันที่1เนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมีของเข้ามาใหม่นะก็จะมี 3 ส่วนใหม่นะเป็นสีม่วงเนี่ยมันจะบวก status ค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าใส่ครบ 3 ส่วนเหมือนจะมีติดลบ 75 ด้วยนะครับ ก็เขามาฝากเปิดนะครับผมยืมดวงหน่อย วันนี้ก็หวังว่าดวงเราจะดีนะ ได้ไออะไรนะเขาเรียก <laughs> แฟชั่นหมวกทรงพิเศษที่ตกแต่งด้วยปีกค้างคาวเรียกว่าปีกค้างคาวนะโอเคปีกค้างคาวม่วงนะครับผมตัวนี้น่าจะไม่ใช่ปีกหลัง น่าจะเป็นปีกที่หน้ามั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะใช่นะ ก็ขอให้เขาดวงดีได้แล้วกัน หรือว่าจะเป็นของใหม่เป็นหน้าตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น น่าจะมีแค่นี้ <laughs> ไม่มีอะไรเลยวะที่มีราคาในเนี้ย อันนี้ก็ได้หน้าบันนี่น่าจะมีราคาอยู่หน้าบันนี่หน้าตัวนี้นะครับผมที่น่าจะมีราคา3ตัวเนี้ยน่าจะมีราคาที่สุดแล้ว นอกนั้นกูรู้สึกว่าไม่มองไม่เห็นแววเลยฉายาตัวเคก็ได้นะ ผมว่าฉายาตัวเคก็น่าตอบโจทย์อยู่เพราะว่าฉายาตัวเคก็มีมูลค่าพอสมควรอยู่เพราะว่าขี้เหลืองบวก15ดันขี้เหลืองตอนไปวอได้อันเนี้ยค่อนข้างดีบวกสเปรย์จำได้ว่าเป็นบวกสเปรย์เพราะผมก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นสุ่มบวก19อันนี้น่าจะมีราคาอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็ขอให้ออกมาแล้วกันนะลั่นๆนะครับผมก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นอกนั้นก็ไม่ต้องออกมาแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเปิดกัน50ฟองครับผมไปลุยนะผม มาผมฟองแรกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอให้เขาได้ของดีแล้วกัน เพราะเขาโดเนทส่องมาให้ผมตั้ง40อันเอ้ย30อันนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะขอให้เขาโชคดีแล้วกัน พูดถึงส่องแม่งส่องก็มาเลยมาทำเพื่อ ไป ไปครับผมลุยกันต่อ โหย47โป๊ะ ผ่านไป5ฟองแล้ว หรือแบบสลับดีวะ ทีละ2ฟองบ้างไหม2ฟองสลับทีละ2ฟองบ้างดิ โป๊ะ skill บวก8มาโอเคโอเค skill บวก8มาโอเคครับ อันนี้3เลยแล้วกันมา เป้งชื่อขึ้น ถอดแก้วมาครับ กลับไปทีละ1เหมือนเดิมเราจะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้โห ค่อยๆค่อยๆแบบนวดๆไป เปิดทีละ2สลับกันไปครับผม50ฟองขอให้โชคดีโอ้ skill บวก7มา2ไป ปึ๊บ ส่องมาโอ้มันไม่มีอะไรเลยวะทีละ2พอดีเลยไปขอให้ดีโอ้ไม่มีอะไรออกมาเลยเหรอวะเกม มาหน่อย ชื่อขึ้น ตอนนี้หาชื่อขึ้นก่อน ตอนนี้หาชื่อขึ้นก่อน ปึ๊บ ทีหนึ่งเอ้ย skill +7มาโอเคได้อยู่ ไป ถอดแก้วถอดกงถอดแก้วไปโอ้โห skill 1 ล้านโอเคนะได้อยู่ เปิด5ฟองสักอันหนึ่งแล้วกันนะคนดูขอสักทีหนึ่ง ขอให้โชคดีนะครับ ไปชื่อขึ้น กูว่าเขาบอกกับผมว่าเขาเกลือผมว่าผมน่าจะเกลือว่ะเขา <laughs> กูว่าเผลอๆกูเกลือว่ะเขาอ่ะ20 ฟองสุดท้ายแล้วเพื่อนแคสมาหน่อยไหม โอ้ย20 ฟองขอกดทีละหนึ่งแล้วกันนะไม่ไหวแล้วว่ะจริงๆมาหน่อย โอ้โห700,000ชื่อขึ้นหน่อยโอ้โห เชี่ยมันออกยากจังวะคนดู โอ้โห700,000หรือ70,000วะน่าจะ700,000แล้วมั้ง1 ล้านโอเค1 ล้านโอเคอยู่มั้งคิดว่า ไม่มาเลยเหรอวะ50 ฟองเพื่อน800,000โอ้โหชื่อไปไหนเนี่ยโอ้ มันทำไมดูเหมือนเร็วจังวะแป๊บเดียวก็หมดละ มาหน่อยโอ้ EP 1 ล้านโอเคใช้ได้อยู่มั้ง โอ้ อึดอัดว่ะตอนเนี้ยมึงมาหน่อยดิเพื่อน โอ้ยขึ้นหน่อยพี่ขึ้นหน่อยของใหม่อ่ะมาหน่อยของใหม่ลั่นๆหน่อย เปิดแม่งคาไว้อย่างเงี้ยแหละเผื่อมันจะมา หน่อยไหมโอ้ยมาหน่อยอะไรก็ได้เนี่ยอะไรก็ได้ กูว่าตอนนี้ต้องหวังอะไรมาได้ก็ได้เนี่ยหน้าแรกอะอะไรมาก็ได้ตอนเนี้ย ให้กูชื่นใจก่อนเปิด50 ฟองไม่ได้อะไรเลยนี่คือเหงาจัดเลยนะเนี่ย พี1 ล้าน โอ้โห โอ้โห3 ฟองสุดท้ายกูว่ากูมือเกลือว่ะเขาอ่ะกูว่าดูทรงนะ กูว่ากูมือเกลือว่ะเขาอ่ะกูดูทรงแล้ว2 ฟองสุดท้ายแล้วว่าทำใจไม่ได้ว่ะจริงๆ เฮียรู้สึกว่าได้ของน้อยมากเลยได้ EP คนเยอะอะ EP เนี่ยมาเยอะมากคุณดู โอ้โหเปิด50 ฟองไม่มีอะไรมาเลยแคทซิกชิ้นหนึ่งก็ไม่มีโอ้ my god โอ้โหมึงดู skill ยังงกยังไม่ออกเยอะอีกดูดิออกมาแค่1+8อ่ะโอ้ป่วยจัด rate ไม่ไหวนะเนี่ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม บ๊ายบายนะครับขอบคุณคนที่ให้เปิดด้วยนะครับผม
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.